น้ำมันดอกทองเสน่ห์ ขอคนเน้นเสน่ห์นะคะ คนเน้นเสน่ห์ หอมมากๆ เดี๋ยวจะปิดฝาอย่างนี้ ปิดฝาอย่างนี้ แล้วก็ปิดอย่างนี้ พกติดตัวนะ สวยๆ ไม่มีใครรู้เลยว่าเล่นของ เดี๋ยวจะไม่ลงยันต์ไว้ข้างนอกนะ นี่ เอาน้ำมันใส่ในนี้ หลอดนี้ 10 ml เปิดมาเป็นลูกกลิ้งอย่างนี้นะ ตามจุดชีพจรนะ แต้มก่อนไปเจอผู้เจอคนเนี่ย แต้มอย่างนี้เลย หอม หอมเหมือนน้ำหอมเลย เพราะว่าอาจารย์ใส่น้ำหอม signature ของอาจารย์ลงไปด้วย ดอกทองเนี่ยคือรากราคะ ที่เขาเอามาบดบดบดทำมวลสารเสน่ห์ ของเสน่ห์อะเสน่ห์แบบให้คนมารักมาชอบอ่ะ คนโสดอยากมีแฟน คนทำงานกลางคืน คนมีแฟนอยากให้แฟนรักอะไรอย่างเงี้ยใช้นะคะ